สวัสดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกล มา มากินตำบักถั่วทอดปลานิลนำยายจ้าพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า มาเด้อ ยายอุ่นข้าวเย็นจ้าพี่น้อง ฮ้อนๆ เดี๋ยวมาใส่พาข้าว มาเด้อ มากินนำกัน ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายต่อมจ้าพี่น้อง ยายก็ขออวยพรให้พี่น้องอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจยาย กดติดตามยาย รับชมรับฟังยายจ้า มา มาพี่น้องมากินนำกัน กินนำยายต่อมเด้อ ตำบักถั่วเผ็ดๆ ทอดปลานิล ทอดปลานิล แล้วก็ต้มหน่อไม้ มีบักเขือคืนจ้าพี่น้อง ปลานิลตัวหนึ่งค่ะ มา มากินนำกัน ลงมือเลยค่ะพี่น้อง กาดสองใบ แล้วก็มีนี่สองยอด แล้วก็มีอัน นี่หยังเนี่ย เขาเอิ้น อันลูกสาวซื้อมาเมื่อวานนี่ มันเหลือเด็กน้อยกิน พากันลองกินเบิ่งเมื่อวานน่ะ นี่หยังก็ละฮะ อันสาหร่ายติ สาหร่ายไข่ปลาติ <laughs> ยายก็จำบ่ได้พี่น้องเอ้ย จ้างหัวมันเถอะเนาะ มะเขือคืน นี่จ้ะ มา มา มาแซ่บนำยายจ้ะพี่น้อง โอ้ย ยายก็จักสิอัดคลิปหยังขึ้นฮอดพี่น้องจ้ะ มา มา ตำบักถั่ว ต้มหน่อไม้ ทอดปลานิลนี่แหละค่ะพี่น้อง หิวหิว ทอดปลานิล ทอดปลานิลกับฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง ตอนชิมคาครกอยู่ก็คือ พอดีบรรยายมากินมันคือสีส้มๆ เปรี้ยวๆ พี่น้อง แซ่บมาก หม่องเก่านี่แหละจ้ะ ที่เก่าเวลาเดิม ของมันฮ้อนอยู่ ยายเลยเอามาใส่พาข้าวให้มันเย็น ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามยายต่อมคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มไม้อันเก่าล่ะ ผักอันเก่าล่ะ ยายกินบ่หมด บักเขือนี่เพิ่นเก็บมาให้ ตาเหลี่ยมเพิ่นเก็บมาให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อตาเหลี่ยมเนี่ย สวนเพิ่นหลาย เพิ่นเก็บมาให้กินพี่น้อง อยากขึ้นแซ่บแซ่บ กรอบ กรอบดี บักถั่ว หน่อไม้อัน หน่อไม้คาย มีคายอะพี่น้อง ซื้อมาจากตลาด พ่อใหญ่ซื้อมาใส่ตำปลา มันเหลือ ยายฮ้องจักหน่อยก่อน พี่น้องมองบ่เห็นตำบักถั่ว ดีก็บ่นี่ปานใดเด้ หักเผ็ด น้ำไหลลงทีละ หลายหลาย แซ่บแซ่บ มา มาพี่น้องเอ้ย กินนำยายต่อม ยายไปขายของมา หิว ข้าวเที่ยงบ่ทันกิน ต้มมาม่าให้หลาน ต้มแล้วก็เขาปรุงเอง มาม่าญี่ปุ่นแหม ยายเฮ็ดกินบ่เป็น ข้างตั้งหม้อให้หลานน่ะ ให้เขาเฮ็ดเอง ปลาเค็ม ปลาแดดเดียว สุกอยู่พี่น้อง ปลาบ่สุกเนาะ แซ่บแซ่บ ยำดังป๊อดๆ คือไข่แมงดา ลูกสาวซื้อมาเมื่อคืนสองกล่อง กินบ่หมด หลานชายมาให้ ยาย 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 นั่นนะ นอดเอาอันนี้มาให้ยาย ยายกำลังตำบักถั่วอยู่พอดี มะเขือเทศก็แพงแพงเด้อพี่น้องเอ้ย โลละ 70 บาท เขือเทศ ปีนี้มะเขือเทศแพงคัก บักนาวถืก มะเขือเทศแพง โลละ 70 บาท ก็ยังไปซื้อเมื่อวาน เมื่อเช้าน่ะ ซื้อเมื่ออัน โลละ 60 เป็นขวดเลย ขั้นจุ่มผักเนาะ เนี่ย จะขึ้นไหมพี่น้อง ข้าวติดมือ พาข้าวก็โดดเด็ดโดดเด็ดอยู่จ้ะ ยายเอานี่ฮ้อง เอาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายจ้ะ ตำบักถั่วทอดปลาแดดเดียวนำยายต่อม ยายไปกินนำหลานชาย ก็พากันเบิ่งอันนั้น เล่นเกมกัน ห้ามไปรบกวนเขา เขาก็ที่ไม่ได้ยินเสียงหยังเนาะ ปิดไว้ก็ได้ ก็เลยนั่งกินอยู่ครัวกลางบ้าน สุกแล้วจ้ะ ปลามันอัน เป็นปลาเกลือแดดเดียว ทอดมันเป็นสีนี่ ยายบ่มักกรอบ แข็งแขวบ่ดี ของเขาติดมือพี่น้อง คลิปนี้ก็ ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ยายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามยายนะจ๊ะ กดกระดิ่งติดตามยายแหน่ เพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ยาย ยายขอฝากช่องน้อยๆ นะจ๊ะ ยังบ่ทันได้เติบโต ยังบ่อันนี้คือเพิ่น ยายก็ไปเยี่ยมไปยามพี่ๆ น้องๆ คือกันล่ะจ้า พี่น้องมายามยาย ยายก็ไปยามพี่น้อง เอาติดมือยาย <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ หมด แซ่บแซ่บ ตำบักถั่วจ้ะ ไปแล้วจ้า ยายขอขอบพระคุณหลายๆ จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า